ปัจจัยเอื้อนะครับแล้วก็อุปสรรคนะครับต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ผมคิดว่าปัจจัยบวกนะครับปัจจัยที่จะเอื้อก็คืออย่างที่ผมเรียนไปในช่วงต้น ตลาดเราค่อนข้างพร้อม นะครับเพราะตลาดเราที่พร้อมก็คือโอกาสของธุรกิจ นะที่จะมาเก็บเกี่ยวมาแสวงหาผลประโยชน์จากความพร้อมของผู้ใช้บริการหรือผู้บริโภคทั้งในส่วนของบุคคลและก็ในส่วนขององค์กร นะครับ โอกาสที่จะพัฒนาต่อนะครับก็คือเรื่องของการทำให้ เอส เอ็ม อี นะครับ มี พื้นที่ที่จะเข้ามาเล่น นะใน เศรษฐกิจ ยุคใหม่นี้นะทั้งในส่วนของช่องทางในการขายของและในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างต้นทุน นะครับแน่นอนรัฐบาลนะครับต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพราะว่า ต้องถือว่าการลงทุนอัปเกรดนะครับจาก ระบบการผลิตหรือระบบบริการแบบเดิมมาเป็นของใหม่เนี่ยต้องใช้เงินทุนเยอะ ดังนั้นการที่รัฐบาลจะเข้ามาช่วยตรงนี้ทั้งในส่วนของแหล่งเงินกู้นะครับเรื่องของคำแนะนำนะครับเรื่องของการอุดหนุนนะครับผมคิดว่าสำคัญเพราะผมเชื่อว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ถือเป็นรากฐาน ของเศรษฐกิจนะผมไม่อยากเห็นเศรษฐกิจบ้านเรามีผู้เล่นรายใหญ่อยู่กัน สามสี่ ตระกูลแล้วก็ครอบคลุม ครอบครองตลาดทุกประเภทของบ้านเราไป พวกเราทุกคนเป็นแค่ลูกจ้างนะครับผมคิดว่าแบบนั้นมันก็ มันก็ไม่ไม่แข็งแรงนะครับไม่แข็งแรง ส่วนเรื่องที่เป็นอุปสรรคนะครับ อุปสรรคที่สำคัญก็คือผมคิดว่าเป็นอุปสรรคต่อกลไกตลาด นะครับการที่รัฐ นะครับขยายตัว นะจนมีขนาดใหญ่ นะการที่รัฐปล่อยให้กลุ่มธุรกิจขยายตัว นะครับ จนจนทำให้ตลาดมันขาดประสิทธิภาพ นะครับมีความสมบูรณ์น้อยลงนะครับจนกลายเป็นกึ่งผูกขาดเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมัน ไม่ มันเป็นอุปสรรค นะครับต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเรา นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้อง มีความกล้านะครับในการที่จะ ทำ ภาพของตลาดนะครับให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ผมว่านั่นคือปัจจัยหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกฎหมายเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย นะครับ ต่างๆพวกนี้ต้อง ต้องใช้ความกล้านิดนึงนะครับ ปัจจัยที่จะเป็นอุปสรรคในการทำให้ ห้าจี เกิดช้าแน่นอนนะครับ ก็คือเรื่องของการสรรหากสทช.นะครับ หรือการใช้อำนาจของกสทช.นะครับ ตอนนี้ถ้าเราพูดจริงๆ ห้าจี เราเริ่มต้นแล้ว นะครับ เพียงแต่ว่า เราก็ประเทศเราก็เริ่มต้นแบบแปลกๆนะครับ คือเพราะอะไรหนึ่งคลื่น ที่เรามีในการทำ ห้าจี คือคลื่น สองพันหกร้อย นะซึ่งไม่ได้เป็นคลื่นหลัก ในการทำ ทำ ห้าจี ทั่วโลก นะครับ การที่เราไม่ได้ไม่สามารถเอาคลื่นหลักมาใช้ได้เนี่ยไม่ได้เป็นความผิดกสทช.นะ แต่ว่ามันก็ทำให้ประสิทธิภาพของการใช้ ห้าจี เนี่ยด้อยลง ทั้งในแง่ของ ต้นทุนของผู้ประกอบการในการลงทุนนะครับ ต้นทุนของผู้บริโภค นะครับในการที่จะซื้อ อุปกรณ์ รวมถึงพอต้นทุนของผู้ประกอบการแพงขึ้น หมายความว่าในการที่จะต้อง supply อุปกรณ์นะ ต่อให้คลื่นถูกก็จริง แต่ต้อง supply อุปกรณ์ที่ที่ไม่ได้เป็น mass เท่ากับประเทศอื่นเนี่ย ก็ทำให้ต้นทุนมันแพงขึ้น ภาระก็ตกมาอยู่ที่ผู้บริโภคโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ ดังนั้นการเกิดขึ้นของกสทช.เนี่ย คือสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ เพราะผมเชื่อว่ากสทช.ชุดใหม่ นะครับ ที่จะเข้ามาทำงานแทนกับชุดเก่าเนี่ย ก็จะต้องผลักดันนะครับ เรื่องของการเอาคลื่น สามพันห้าร้อย ที่เป็นคลื่นหลัก นะที่ทั่วโลกก็ใช้กันเนี่ยในการเอามาทำ ห้าจี นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องของโครงสร้างตลาดอย่างที่เรียนไปในตอนต้นนะครับ ว่าเราไม่อยากจะเห็น ขนาดของตลาดลดลงนะครับ จากผู้เล่นสามรายลงมาเหลือผู้เล่นสองราย ดังนั้นเนี่ยกสทช.ต้อง ออกแรงเพิ่มเป็นพิเศษนะครับ ในการที่จะ รักษาโครงสร้างของตลาดไว้ นะครับ ก็แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมคิดว่า เราพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เราพูดถึงตัวผู้บริโภคที่มีความพร้อม สิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะให้กสทช.ชุดใหม่ มุ่งเน้นนะครับ ก็คือการ สนับสนุนนะครับไอตัว โครงการสตาร์ทอัพนะครับ ทั้งในส่วนของเรื่องของตัว แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์ นะครับ ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าโครงสร้างที่วันนี้เนี่ยเราถูก ยึดครองด้วยต่างชาตินะครับ จะมาเบรกโครงสร้างนี้หรือจะใช้ประโยชน์จากโครงสร้างนี้ยังไง นะครับ อันนี้ก็ ความรู้อาจจะไม่ถึงนะครับสำหรับผมก็ต้องฝากไว้หน้าที่ของกสช.และก็รัฐบาลผู้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่จะช่วยกัน หาประโยชน์แล้วกันนะผมคิดว่ามันคง ใหญ่เกินไปที่เราจะไปทำแอปหรือทำแพลตฟอร์มแข่งกับต่างชาตินะเพราะนั้นเขากำลัง capture ตลาดทั้งโลกเราทำสำหรับ capture คน หกสิบหก หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะแต่ผมเชื่อว่าเรามีวิธีที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาต่อยอด นะครับแล้วก็เพื่อจะสร้าง เรื่องของประสิทธิภาพนะครับเรื่องของความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนครับผม